ใครที่ไม่อยากน้ำมันหมด และต้องเข็นรถเข้ากรุง แวะที่นี่เลย PT แก่งคอย ตัวสำนักงานแล้วก็ร้านค้านะครับกันศาสตร์ด้านหน้านี้นะครับ แสงไทยเมทัลชีทติดตั้งเป็น ST 25750นะครับเพื่อนๆครับ ผนังด้านหลังพี่เสือนี่นะครับ ST 25620 PN นะครับผมสีเทาเข้มแล้วก็ครอบด้วย flashing สวยๆ งามๆแบบนี้ และมาในส่วนของห้องน้ำนะครับ เป็น ST 25750นะครับแต่มี PU โฟมครับเพื่อนๆครับ ตัว PU เนี่ยหนาถึง 1 นิ้วเลยนะครับผมเย็นสบายหายห่วงครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆครับ ปั๊ม PT แก่งคอย กว้างขวางไหมล่ะครับ แสงไทยเมทัลชีทครับ พร้อมให้บริการให้คำแนะนำเพื่อนๆอยู่ครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามพี่เสือด้วยนะครับ บ๊ายบาย